Tesla เปิดตัว Optimus ต้นแบบหุ่นยนต์ humanoid robot นะครับหรือว่าหุ่นยนต์ที่มีรูปทรงคล้ายมนุษย์นะครับถือเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกจากบริษัท Tesla เลย ชื่อหุ่นยนต์ของ Tesla ตัวนี้นะครับหลังจากที่คุณ Elon Musk เขาออกมาโชว์นะฮะเป็นหุ่นยนต์ humanoid robot ตัวแรกของบริษัท Tesla ตั้งชื่อว่า Optimus ขาดคำว่า Prime ไปนิดนึง <laughs> น่าใส่สีแดงสีน้ำเงินเข้าไปด้วยแล้วก็สามารถพับก็แก๊กก็แก๊กประกอบร่างออกมาเป็นรถ10ล้อวิ่งไปได้ <laughs> นะฮะเหมือนเลยนะครับแม่ตั้งชื่อได้ดีมากนะ แล้วก็ไม่มีใครเคยตั้งชื่อหุ่นยนต์ว่า Optimus มาก่อนหน้านี้ด้วย เรียกว่าโดน Tesla ขโมยซีนไปเห็นเลยนะครับจุดเด่นของเจ้าหุ่นยนต์ Optimus ตัวนี้ก็คือเขาใช้ระบบประมวลผลชุดเดียวกันกับระบบ Autopilot ที่อยู่ในรถยนต์ Tesla งงเลยนะหุ่นยนต์สามารถใช้ชุดประมวลผลชุดเดียวกันกับรถยนต์ได้ด้วยเหรอ เขาใช้ในส่วนที่มันเป็นระบบเรดาร์พิจารณาสิ่งที่อยู่รอบๆคือหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย มันใช้ engine เดียวกันกับรถยนต์ Tesla ก็คือมันสามารถมองไปรอบๆแล้วก็ detect สิ่งต่างๆแล้วก็เรียนรู้ได้ว่ามันคืออะไรมันใช้ AI ชุดเดียวกันนะฮะทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับมันสามารถแยกแยะวัตถุต่างๆได้ ในระดับเดียวกันกับรถ Tesla เลยแล้วก็หุ่นตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆแล้วทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองโดยที่การแสดงโชว์หุ่นยนต์ในงานเปิดตัวครั้งนี้เนี่ย Elon Musk บอกว่าหุ่นยนต์ที่คุณเห็นเนี่ยแล้วโชว์เนี่ย ไม่มีใครบังคับอยู่เบื้องหลังนะไม่มีการโปรแกรมไว้ล่วงหน้าด้วยคือเราเปิดประตูแล้วให้มันเดินออกมาแล้วมันก็ทำทุกอย่างได้ด้วยมันเองมันเห็นผู้คนมากมายตบมือให้มันก็ยกมือ bye bye <laughs> มีเพลงเปิดมามีจังหวะเนิบๆมันก็ทำท่าเต้น อันนี้มันคิดเองนะฮะแล้วก็มีวิดีโอสาธิตอีกนะครับว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันมีความสามารถอะไรได้บ้างมันจะมีภาพที่ประมวลผลจากตัวกล้องของโดรนทำให้เราเนี่ยเห็นได้ว่าโดรนเนี่ยมันเห็นสิ่งต่างๆรอบๆตัวมันเป็นอะไรมันก็จะเห็นเป็นโต๊ะเห็นเป็นพื้นห้องเห็นเป็นต้นไม้แล้วมันสามารถแยกแยะวัตถุต่างๆออกด้วยนะครับเช่นมีกล่องนะฮะเราอาจจะสั่งให้หุ่นยนต์ตัวนี้บอกว่าช่วยเอากล่องตัวนี้ไปวางไว้บนโต๊ะตัวนั้นหน่อยมันก็เดินเอากล่องไปวางฟึบนี่แล้วก็สมมติมันเดินผ่านแล้วมีฝักบัวรดน้ำนะมีกระป๋องรดน้ำอยู่ข้างๆมันก็เข้าใจว่านี่คือกระป๋องรดน้ำมันสามารถหยิบกระป๋องตัวนี้ไปใส่น้ำแล้วก็เดินไปรดน้ำต้นไม้ได้นี่คือระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับอาจจะสั่งงานด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียงหรือเป็นออเดอร์ต่างหาก ผมว่ามันดูลึกล้ำมากมันดูเจ๋งกว่าหุ่นยนต์หลายๆตัวที่มีที่ผ่านมานะครับหรืออย่างแม้กระทั่งอย่างของ Boston Dynamics เนี่ย Boston Dynamics เนี่ยหุ่นยนต์เขาอาจจะเก่งกว่านะวิ่งได้ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ ตีลังกาได้ใช่ไหมครับกระโดดตีลังกาม้วนรอบตัวได้อาจจะเก่งแต่อาจจะคิดเองไม่ได้เหมือนกับระบบ Autopilot ของ Tesla ตัวนี้นะครับ Optimus ตัวนี้ผมว่ามีปัญหาเดียวคือเรื่องของการเคลื่อนไหวและการทรงตัวมันยังเดินช้าๆแล้วมันยังเดินย่องๆอยู่มันยังงอเข่าย่องๆอยู่มันยัง save ตัวเองอยู่กันล้มแล้วผมคิดว่าถ้ามันล้มมันอาจจะลุกขึ้นไม่ได้นะครับงานนี้ก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับดูว่าจะเป็นยังไงอีลอนบอกว่า demo ของ Optimus ครั้งนี้นะครับ จะทำให้เขามีแผนที่จะผลิตหุ่นยนต์ลักษณะนี้ขายเป็นจำนวนมากโดยที่เขาตั้งราคาไว้ล่วงหน้าเลยว่าหุ่นยนต์ Optimus ถ้าออกขายเมื่อไหร่จะราคาไม่เกิน 20,000 ดอลลาร์นะครับ 750,000 บาท อ่ะลองดูว่าเราจะซื้อ Optimus ตัวนี้นะครับไปเดินย่องๆในบ้านเราหยิบน้ำมาให้หน่อยสิตัวละ 750,000 มันหยิบมาน้ำมาวางคุ้มมากเลย 750,000
ล้ำหน้าโชว์